สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวิสัน LongTimeDo GruTimeDai นะครับ ตอนนี้ว่า จะทำเครื่องรีดแป้งพิซซ่าครับ ตอนนี้ทำไปแล้ว ปรากฏว่ามัน ไม่สามารถรีดได้นะครับ ก็ เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็ลอง ดูระบบก่อนนะครับ ผมก็ใช้ เป็นพอดีมีเครื่องซักผ้าอยู่นะฮะ เอามอเตอร์เครื่องซักผ้ามา ใช้นะแล้วก็ เอาผ่านตัวหรี่ไฟฮะตัวควบคุมตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้ 3,500 วัตต์นะฮะความแรงของเขา ครับ ก็ไปหามูเล่มาฮะมูเล่ประมาณ 10 นิ้ว มูเล่ก็ขนาด 12 นิ้วเลยนะครับ ก็จะไปหา น็อตตัวใหญ่มาทำเป็นเพลาข้างล่าง ก็มีงาน DIY ผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็น ลูกกลิ้งอุตสาหกรรมนะตัวนี้ ผมมาดัดแปลงเอาครับ ตรงนี้จะเป็น เฟืองโซ่เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ลดแรงแล้วแผ่นละ20 บาทฮะ ให้เขาหมุนแล้วก็ไอ้นี่หมุนตาม เพราะฉะนั้นตรงกลางนี้จะหมุนสลับ กัน แต่เนื่องจากหมุนสลับกันนี่แหละ รอบมันเลยทำให้แป้งมันบี้นะ และไอ้ตรง ข้างในตรงนี้ก็คือผมไปดูร้านไอ้นั่นมามันเป็นเหมือนกับ ไอ้ของเก้าอี้อะฮะ แล้วผมเลยมาดัดแปลงทำตรงนี้ ก็เป็นงานทดลองอยู่เป็นชั่วคราวอยู่ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ยึดแน่นเลย ใส่น็อตตัวเดียวเอง เดี๋ยวเราจะรื้อเป็นระบบกดใหม่นะฮะ บีบ แล้วข้างล่างนี้เราก็จะมีเป็น เหมือนกับบรรพับอะตรงนี้เป็นบรรพับ ถ้ามีคันโยกนี้เราก็โยก โยกมันก็จะลงไปแล้วก็แป้งใส่ตรงนี้ ตอนนี้พอเรามีสวิตช์ใช่ไหมครับ พอดึงโยกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะไปปล่อยสวิตช์นะมันก็จะหมุน พอเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะหยุด แล้วยกขึ้นมา ตอนนี้มันก็จะรีดแป้ง ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเป็นไอเดียไป ทำเป็นอะไรได้แต่ผมจะรื้อแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเดี๋ยวจะดัดแปลงเป็นแบบ ระบบกดเฉยๆฮะ ไปดูนะทาง ต่างประเทศก็ทำก็คือบีบเฉยๆก็จะลองทำดู ถ้าทำสำเร็จยังไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เป็นแป้งพิซซ่าครับ ทำได้ตั้งแต่ขนาด 6-7 นิ้วจนถึง 20 นิ้วฮะ ที่ตั้งใจไว้ครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปปรับปรุง ดัดแปลงได้นะครับ ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย <laughs> ครับผมก็ผมก็จะทยอยทำเรื่อยๆเลยครับ พอดีมีเวลาช่วงนี้ครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้เดี๋ยว มารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องผสมแป้งฮะ ไอ้ตัวนี้เป็นเกียร์แต่ตัวนี้ยังไม่เรียบร้อยครับ ก็จะมีแกนผสมอย่างนี้ ผสมเสร็จแล้วค่อยไปรีด ครับผม ไว้เดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วผมจะ อัปโหลดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมจะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมวิสาร LongTimeDo GruTimeDai ครับ สวัสดีครับ